สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Woody's One Flying. Dear passengers, welcome aboard. วันนี้จะพาไปบินกับเครื่องบิน Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง neo เที่ยวบินแรกของสายการบินไทย ในเส้นทางกรุงเทพสิงคโปร์ครับ เที่ยวบินปฐมฤกษ์นี้จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ สำหรับการเช็คอิน ผู้โดยสารสามารถ self check in ได้ที่ Row D และนำกระเป๋าไปโหลดได้ด้วยตัวเองครับ หลังจากที่ทำการ self check in แล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปที่ตมกันเลยครับ เข้ามาข้างในก็จะเจอกับรูปปั้นอันเป็นเอกลักษณ์ของสนามบินสุวรรณภูมิครับ ที่ชาวต่างชาติต้องแวะถ่ายรูปทุกครั้งเลยครับ วันนี้เราจะขึ้นเครื่องที่เกต ดี หนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นเกตที่ใกล้มากๆสำหรับเที่ยวบินต่างประเทศครับ เพราะว่าคอนคอร์ด D นั้นตั้งอยู่ตรงกลางสนามบินเลยครับ ทำให้ระยะเวลาการเดินนั้นค่อนข้างสั้นกว่าคอนคอร์ดอื่นๆครับ และแล้วเราก็มุ่งหน้าไปที่เกตของเรากันเลยครับ วันนี้ใช้เกตหมายเลข ดี หนึ่ง ครับ และแล้วก็มาถึงเกตของเราครับ เกตหมายเลข ดี หนึ่ง สำหรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์ เอ สาม สอง หนึ่ง neo ที จี สี่ หนึ่ง สาม กรุงเทพสิงคโปร์ครับ และนี่ก็คือเครื่องบินของเรา เครื่องบินแบบ Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง neo ทะเบียน เอช เอส ที โอ เอ นามพระราชทานบวรรังษีครับ เครื่องบินลำนี้เพิ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเองครับ และวันนี้จะทำการบินไปสิงคโปร์ ภูเก็ต และเดลีครับ เครื่องบิน เอ สาม สอง หนึ่ง neo ของการบินไทย ได้รับการตกแต่งภายในโดย Airbus Aerospace ครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง neo รุ่นทั่วไปครับ ก่อนทำการเรียกขึ้นเครื่องก็มีพิธีเล็กๆสำหรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์นี้ครับ และแล้วก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องครับ เครื่องบิน Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง neo ของการบินไทย มีชั้นธุรกิจหรือ Royal Seal จำนวน สิบหก ที่นั่ง จัดเป็นแบบ สอง และ หนึ่ง ครับ เหมาะสำหรับผู้โดยสารทั้งแบบคู่และแบบเดี่ยวครับ สำหรับที่นั่งชั้นประหยัดหรือ Economy มีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ที่นั่ง จัดเป็นแบบ สาม สาม ครับ และนี่ก็คือที่นั่งของเราที่นั่งหมายเลข สามสิบสอง เอ ครับ ที่นั่งมาในดีไซน์ใหม่ของการบินไทย ที่รองศีรษะแบบหนังสีเทา และเบาะลวดลายสีม่วงและสีชมพูครับ ที่นั่งชั้นประหยัดมีจอขนาด สิบสามจุดสาม นิ้ว ความชัดระดับ โฟร์ เค และรองรับที่ชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี ครับ สำหรับระยะระหว่างที่นั่งอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด นิ้ว ซึ่งพอมาได้ลองนั่งจริงแล้ว อาจจะรู้สึกแคบไปหน่อยครับ ระบบความบันเทิงมีภาพยนตร์ให้เลือกชมมากมายเลยครับ ซึ่งตรงนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ ที่ชอบมากๆก็คือมี Duty Free Catalog ให้เลือกชมบนไฟลท์ได้เลยครับ และยังมีโปรเจกต์ต่างๆที่การบินไทยได้คิดค้นขึ้นมาครับ เช่นการนำวัตถุดิบไทยมาแปรรูปและเสิร์ฟบนฟ้าครับ และตอนนี้เกมก็ได้กลับมาบนเครื่องบินแล้วนะครับ สามารถเล่นเกมได้อย่างเพลิดเพลินแล้วครับ และนอกจากนั้นที่ที่นั่งยังมีที่วางแก้วที่สามารถเปิดออกมาโดยไม่ต้องกางโต๊ะครับ ในกระเป๋าหน้าที่นั่งก็จะมี Air Sickness Bag คู่มือความปลอดภัย และนิตยสารสวัสดีครับ สำหรับปุ่มควบคุมเหนือศีรษะก็เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดจาก Airbus Airspace ครับ ทำออกมาได้สวยเลยทีเดียวครับ เนื่องจากว่าระยะระหว่างที่นั่งค่อนข้างแคบ ก็จะแนะนำให้นั่งแถวที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นแถวแรก และแถวที่ สามสิบเจ็ด และ สามสิบแปด ซึ่งเป็นแถวทางออกฉุกเฉินครับ จะมีระยะระหว่างที่นั่งที่กว้างกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนครับ
กรุณารัดเข็มขัดที่นั่งในระหว่างเครื่องบินขึ้นและลง หรือเมื่อสัญญาณไฟแจ้งรัดเข็มขัดปรากฏขึ้น Please fasten your seat belt during takeoff and landing or whenever seatbelt sign is on. เมื่อต้องการรัดเข็มขัด สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน To fasten your seat belt, insert the metal fitting into the buckle. ดึงสายรัดเข็มขัดให้กระชับบริเวณสะโพก Tighten the seat belt by pulling the strap. เมื่อต้องการปลดเข็มขัด
และแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางสำหรับเที่ยวบินปฐมฤกษ์จากกรุงเทพ
สวมเสื้อชูชีพลงเหนือศีรษะ
ไปยังสิงคโปร์
Put the life vest on over your head.
ครับ
คาดสายรัดรอบลำตัว แล้วต่อหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน ดึงสายรัดให้กระชับ Wrap the strap around your waist, attach the buckles and pull tight. ก่อนออกจากเครื่องบินให้ดึงแถบสีแดงทางด้านขวาเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม Or those who appear intoxicated. The consumption of your own alcoholic beverages is not permitted. We wish you a pleasant flight. And in a few minutes, we will perform a final safety check.
หลังจากขึ้นมาจะสังเกตได้ว่าเมื่อผู้โดยสารข้างหน้าทำการเอนเบาะ ระยะระหว่างที่นั่งถือว่าแคบมากๆ จอทีวีที่ค่อนข้างใหญ่จะอยู่ใกล้กับสายตามากๆเลยครับ และตอนนี้ผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธเข้ากับระบบความบันเทิงที่ที่นั่งแล้วนะครับ
ท่านกำลังร่วมเดินทางบนเที่ยวบินปฐมฤกษ์ของเครื่องบิน Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง neo รุ่นใหม่ล่าสุด ภายใต้แนวคิด The Neo Experience ซึ่งสะท้อนความตั้งใจของเราในการยกระดับการเดินทางทางอากาศ การบินไทยขอขอบพระคุณที่ท่านไว้วางใจเลือกเดินทางกับเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประสบการณ์บนเที่ยวบินพิเศษนี้ จะสร้างความประทับใจให้กับท่านตลอดเส้นทางครับ
และแล้วพนักงานต้อนรับคุณขวัญกับผู้บริหารก็ได้แจกของที่ระลึกในเที่ยวบินนี้ครับ สำหรับของที่ระลึกที่แจกในเที่ยวบินนี้เป็นถุงผ้าลาย เอ สาม สอง หนึ่ง neo พร้อมกับใบประกาศนียบัตรการเข้าร่วมเที่ยวบินปฐมฤกษ์ครับ และแล้วลูกเรือก็เริ่มให้บริการอาหารร้อนครับ มีให้เลือกเป็นเมนู Street to Sky หมี่ฮกเกี้ยนไก่ และเมนูข้าวผัดกุนเชียงกุ้งครับ และก็ตามมาด้วยการบริการเครื่องดื่มครับ มีให้บริการทั้งชา กาแฟ และน้ำผลไม้ครับ ถือว่าให้บริการเต็มรูปแบบเหมือนเครื่องบินใหญ่ของการบินไทยเลยครับ สำหรับตัวเลือกอาหารร้อนวันนี้รับมาเป็นข้าวผัดกุนเชียงกุ้งครับ รสชาติถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ พนักงานต้อนรับคุณขวัญเสนอเมนูคาริโมโชครับ ซึ่งถือว่าเป็นการลิ้มลองรสชาติเครื่องดื่มเมนูใหม่ๆที่ยังไม่เคยได้ลองมาก่อนบนการบินไทยครับ แผนที่ของระบบความบันเทิงรุ่นนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีกว่าเดิมมากเลยครับ มีทั้งตัวเลือกดูเครื่องบินแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และเมนูแนะนำจุดหมายปลายทางครับ อีกทั้งยังมีตัวเลือกเครื่องดื่มที่ให้บริการบนเครื่องบินครับ แต่จะดีกว่านั้นถ้าเป็นตัวเลือกเครื่องดื่มจริงที่ให้บริการในเที่ยวบินนั้นๆ และชั้นโดยสารนั้นๆครับ อีกเมนูที่น่าสนใจก็คือตัวเลือกต่างๆ ที่สามารถแจ้งให้ลูกเรือรับรู้ได้ว่าเราต้องการที่จะพักผ่อน หรือต้องการให้ลูกเรือปลุกมารับประทานอาหาร หรือปลุกมาช้อปปิ้งครับ และแล้วลูกเรือก็เริ่มทำการเก็บถาดอาหารครับ หลังจากนี้เราก็ไปสำรวจห้องน้ำกันเลยครับ ห้องน้ำทางฝั่ง เอ พี ซี ถือว่าเป็นห้องน้ำที่มีเอกลักษณ์มากๆสำหรับเครื่องบินรุ่นนี้ครับ ถังขยะจะถูกย้ายมาอยู่หลังชักโครก และกระดาษทิชชู่จะถูกย้ายมาทางฝั่งข้างหน้าล่างครับ ซึ่งอาจจะแปลกตาไปเล็กน้อยครับ บินมาได้ไม่นานเราก็ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางแล้วครับ และขณะนี้เราก็ได้ทำการลดระดับลงสู่ท่าอากาศยานนานาชาติสิงคโปร์ชางอีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และพนักงานต้อนรับคุณขวัญก็ได้ออกมาขอบคุณผู้โดยสารในเที่ยวบินปฐมฤกษ์นี้ครับ
ท่านผู้โดยสารคะ การบินไทยได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสิงคโปร์ชางงีแล้วค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณานั่งรัดเข็มขัดอยู่กับที่ จนกว่าเครื่องบินจอดเรียบร้อย และสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับ
ขอบคุณมากนะครับ ผู้บริการการบินไทยครับ
สำหรับเที่ยวบินนี้ถือว่าเป็นเที่ยวบินที่ดีมากๆ เป็นหนึ่งในเที่ยวบินที่มีการบริการที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลยครับ ลูกเรือทุกคนบริการด้วยความยิ้มแย้ม ความเต็มใจ และความภาคภูมิใจตลอดเวลาครับ สำหรับเครื่องบินแบบ Airbus เอ สาม สอง หนึ่ง neo ของการบินไทย ถือว่าเป็นเครื่องบินที่สวยมากๆ และมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆครับ ระบบความบันเทิงนั้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน แต่ทว่าระยะระหว่างที่นั่งอาจจะเป็นปัญหาได้สำหรับเที่ยวบินที่มีความยาวมากกว่านี้ครับ สำหรับเที่ยวบินนี้ได้คะแนนรวมไปทั้งหมด เก้าสิบสอง คะแนนส่วน หนึ่งร้อย ทำให้การบินไทยขยับอันดับขึ้นมาจาก สาม ดาว กลับขึ้นมาเป็น ห้า ดาวอีกครั้งครับ